ครับและขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับสำหรับรถจักรยานที่เข้าร่วมโครงการปั่นไปกินไปปราจีนบุรีปี 2556 นะครับขอให้ท่านเข้าซุ้มนะครับต่อแถวนะครับขอให้ท่านต่อซุ้มเข้าแถวเรียงรายนะครับภาพออกมาจะได้ดูสวยงามนะครับโครงการปั่นไปกินไปผลไม้ปราจีนบุรีปี 56 วันนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายๆจังหวัดหลายๆภาคส่วนหลายชมรมหลายคณะนะครับที่มาร่วมกันดูแล้วบรรยากาศนะครับและสำหรับท่านใดที่มาร่วมโครงการในวันนี้นะครับท่านมีโอกาสทานผลไม้ที่ออกจากสวนสดๆแท้ๆเลยนะครับเป็นผลไม้ที่สดๆจากปราจีนบุรีเลยโดยเฉพาะผลไม้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดปราจีนบุรีก็คือทุเรียนนะครับทุเรียนนี่รสหวานนะครับแต่ถ้าท่านทานมากครับอาจารย์จะเป็นไงครับ
โอ้โหทุเรียนอย่าไปทานมาก เมาตึ๊ด บิ๊กไบค์เดี๋ยวออกก่อนนะฮะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จราจรสภ.เมืองปราจีนบุรีของเรา เอาต่อท้ายเลยพี่น้องต่อท้ายเลยจะเป็นขบวน
ครับต่อท้ายเลยนะครับต่อท้ายได้เลยนะครับ
ต่อเลยตำบลต่างๆตอนนี้เราหลอมละลายเป็นอำเภอเมืองปราจีนบุรีแล้วครับ
ต่อท้ายได้เลยนะครับ
ต่อท้ายเลยครับ
แยกแถวมาแล้วต่อท้ายเลยนะครับต่อท้ายมันจะได้เป็นรูปขบวนที่สวยงามนะครับ
พร้อมหรือยัง ไม่ได้ยินเสียงพร้อมหรือยัง
หรือยัง
พร้อมแล้วไป ไปนะครับตอนนี้นำโดย นายอรุณปรุงเปล่า รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนายสมศักดิ์อินทิวรกุลนายอำเภอเมืองปราจีนบุรีหัวหน้าส่วนราชการ
รองผู้ว่าราชการปราจีนบุรี
ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจากจังหวัดต่างๆพี่น้องเราชาวอำเภอเมืองทุกตำบล ผ่านอย่างสวยงาม
แล้วขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเดินทาง
กลับมาถึงนี่ด้วย
ครับแล้วก็กลับมาถึงที่ไปจุดหมายที่ท่านต้องการนะครับวันนี้มีอาหารในทาน2จุดผลไม้ทาน2จุดจุดแรก
จุดแรกที่บ้านจ่าสิบเอกแมน
จากที่สอง
บ้านของคุณปัญญาบำรุงวัฒน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพระ
ท่านไปแล้วท่านไปแล้ว
ไปรอแล้ว
แล้วไปรอแล้วนะครับฉะนั้นขอความกรุณานะครับทยอยเลยครับที่อยู่ตรงเนี้ยทยอยเลยนะครับต่อแถวเลย
โอ้โห เดี๋ยวต่อท้าย
ต่อท้ายเลยนะครับต่อท้ายเลย
ขอบคุณนะขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านขอบคุณท่านกำนันขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบล
ทุกตำบลครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพของพี่น้องเราชาวต่างจังหวัด
ครับ
ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมปั่นไปกินไปผลไม้ปราจีนบุรีปี 56 ขอบคุณท่านมาก
บางท่านมาครับขอบคุณมาจากจังหวัดลำปาง
ลำปาง
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
นครปฐม
นครปฐม
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพ
นะครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับโดยเฉพาะจังหวัดปราจีนบุรีให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
อย่างดีฮะไม่ต้องห่วงสำหรับรางวัลเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมารับรางวัลได้ที่เจ้าหน้าที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี ไม่ต้องห่วงไม่มีหาย
เดี๋ยวมาติดต่อที่ปลัดอลงกฎครับนะครับสำหรับรางวัลนะครับติดต่อที่ปลัดอลงกฎนะครับ
ไปแล้วหัวขบวนอยู่นู่น
ไปแล้วครับ อยู่ไหนครับอาจารย์
นู่นฮะเลยไปนู่นแล้วครับเลยโรงยิมไปแล้วฮะ
เลยไปแล้วนะครับ
ท้ายยังไม่ออกเลย
ท้ายยังไม่ออกแสดงว่าคับข้าง
โอ้ โอ
นะครั้บคับข้างนะครับปีนี้
โอ้ย เฮ้ยมีชาวต่างชาติด้วยใช่ไหมน่ะ
มีครับมี
อะไรล่ะเบรนดิตนี่อะไรอ่ะ เอ๊ะทำไมคนปั่นจักรยานเขาเอาอะไรหุ้มหน้าดำๆฮะ เขากลัวหน้าดำไหม เฮ้ยทำไมคนนั้นมันหน้าตามันแปลกกว่าเขาแล้วมีหนวดที่หัวด้วย ไม่พูดไม่จาไม่สนใจ อ๋อสงสัยไปยืนเป็นลูกเสือแน่เลยตามงาน งานเกษตรปราจีนบุรีไปเลย วันนี้ประกวดผลไม้คุณภาพอยากเห็นผลไม้ คุณภาพผักคุณภาพไปเลยครับวันนี้ที่ศาลากลางหลังเก่านู่นยาวไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ลุงฉุย วันที่16ไปถึงวันที่16เลย นะครับตอนนี้ใครที่คิดว่าจะมาทางลัดโรงเรียนมาลีอย่ามานะครับ ให้ท่านอ้อมไปทางวัดแก้วไอ้วัดแก้วนะ
ครับวัดแก้วพิจิตร
หรือไม่ก็อ้อมไปทางนู้นนะเลยโรงพักเมืองปราจีนบุรีไปแล้วเลี้ยวซ้าย
ครับ
ไปอ้อมเอาไปทางวัดหลวงปีชากูล นะทางโน้น
แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับสำหรับท่านที่เสร็จสิ้นภารกิจปั่นไปกินไปผลไม้เมืองปราจีนบุรีปี 56 แล้วนะครับให้ท่านไปร่วมงานเกษตร
เกษตร
ปราจีนบุรี
โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดปราจีนบุรี
เป็นผู้จัดขึ้นที่บริเวณ
หน้าศาลากลางหลังเก่า
วันนี้มีการประกวด
ประกวดผลไม้คุณภาพ
โอ้โห
ผลไม้ปราจีนแน่นอน
มากมายเลย นะครับท่านไปซื้อของดีราคาถูกและเป็นผลไม้จากสวนพี่น้องชาวปราจีนบุรีจริงๆ
ครับ
จากนั้นจึงขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเสร็จจากโครงการนี้ไปร่วมงานเกษตรต่อครับ
ไปเลยครับ ให้รีบไป ก่อนที่งานจะเลิก โชคดีฮะโชคดีทุกตำบลนะครับ ผมได้รับข่าวมาว่าแต่ละหมู่บ้านที่นำจักรยานมาเขากลับกันไปหมดแล้วนะครับ รถยนต์กลับไปหมดแล้วนะครับ ดีใจ
ยังอยู่ใช่ไหม
ดีใจด้วยฮะที่เขากลับไปก่อน
แล้วที่นัดไว้บริเวณสี่แยกไฟแดงเขากลับไปรอที่บ้านนะครับ
<laughs> ไปไปไป
ครับขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและโชคดีทุกคนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้านะครับที่บ้านจ่าสิบเอกแมน
โชคดีฮะ เอกแมนบุญยง
ครับไปทานผลไม้สดๆจากสวนนะครับ
ลุงฉุยถ้าเกิดว่างานปั่นไปกินไปผลไม้ปราจีนบุรีปั่นแล้วมีการรักกันชอบกันหนุ่มสาวแล้วแต่งงานกันผมว่า
โอ้โหความรักอาจารย์ความรักไม่มีพรมแดนไม่มีศาสนาขวางกั้นแต่งกันได้
ท่านปลัดอรุ ใช่ เอาท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าไปเป็นประธานเลย
ว่า ประธานเลยเอานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไปเป็นประธานเลยแต่ถ้าอาจารย์จงกลจะแต่ง
ใช่ฮะ ครับ
จะหาประธานที่ไหนอาจารย์
โอ้โหนี่เป็นเรื่องลำบากเลยฮะ
สารใช่ไหมครับ
ศาลพระภูมิ
รู้สึกว่างานนี้นะครับของชำร่วยนะครับถ้าอาจารย์ตกคนแต่งงานคงจะเป็นหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก แล้วก็เสื้อเกราะฮะ อ้าว bye bye
จ้าต่อเลยจ้าหนูน้องๆน่ะยืนน่ะ
งง
งง
อะไรฮะโอ้เสียงไอติมมาทางนี้ เสียงเมื่อกี้อ่ะ
ผู้ใหญ่หนึ่งใครปั่นคันละคนผู้ใหญ่หนึ่งยกพลัง
เล่นครอบครัวเลยอ่ะ
เล่นครอบครัวแล้วจะไปทางไหน
อย่าไปเลี้ยวซ้ายนะเขาเลี้ยวขวากันหมดอ่ะ รู้ทันรู้ทัน ไอศครีมมาแล้วครับ แม่เข้าท่า ไปเลยเฮ้ยไปแค่นี้พอไปบ้านจ่าแมนพอไม่ต้องไปเลย จะไปเลยอีกแล้วพี่น้องเรา
โอ้แล้วบรรยากาศข้างบนอัศจรรย์นี่ค่อนข้างที่จะแบบ
ดูดวงจันทร์สิ สาดแสงมา ไปติดตรงประตูปีหน้าเราต้องเอาประตู
อ้าวท่านกำนันเลิกเกียรติจิ้มเบิร์ดท่านกำนันตำบลดงประลานท่านกำนันนิมิตแก้วประดับยกล้อสิครับสองกำนันยกล้อ
ยกหน้าได้ยกหน้าได้ยกล้อไม่ได้
เอาจักรยานไหนมาวะ
เอาแล้วสามล้อน่าจะมีคนปั่นไปเนาะ
เดี๋ยวก็ให้อาจารย์ปั่น
เหรอโอ้โหแล้วผมจะเป็นเหรอเนี่ย
เราก็ผัดกันไง
เมื่อไหร่จะถึง
ลงแถวๆนี้แหละหน้าประตู
ขอบคุณนะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับอยู่สุขสุวรรณรถสามล้อเก่าๆ ของโบราณจักรยาน เอามาโชว์ให้พี่น้องได้ดูว่ารถเก่า มันเป็นยังไงตอนนี้เหมือนกับของมีค่านะฮะ
มีค่าครับ
ใคร
ถ้าเป็นพวกรถจักรยานเก่ารถเก่าพระเครื่องเก่าเนี่ยอาจารย์
มีค่า
มีค่าแต่ถ้าเมียเก่า
ก็ผมก็นำไปขายของร้านเก่าอะ ไม่รู้ว่าจะรับหรือเปล่า
เสียงดังอย่าเสียงดัง
ไปเร็วๆโอ้ไปติดอยู่ประตูไม่ต้องรีบหรอก ปีหน้าเอาประตูออก